โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดต โปรโมชั่นที่น่าสนใจของ Truemove H ระบบเติมเงิน ประจำเดือน พฤศจิกายน 2566 กันครับ ในคลิปนี้จะนำเสนอตัวความเร็ว 15 เมกและมีเน็ต Max Speed ให้ใช้งานอีก 20 จิกนะครับ เรามาดูรายละเอียดของโปรโมชั่นตัวนี้กันครับ รายละเอียดของโปรโมชั่นตัวนี้จะเป็น เน็ต Max Speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุดที่ปริมาณการใช้งาน 20 จิกต่อเดือน หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องด้วยเน็ตความเร็ว 15 เมกอีก 60 จิก หลังจากใช้ 15 เมกครบ 60 จิกแล้ว ปรับเป็นความเร็ว 1 เมกจนครบรอบ 30 วัน ตัวนี้อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี True Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งาน ตัวนี้ราคา 300 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 3360 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นตัวนี้จริงๆแล้วเป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน เครือข่าย Truemove H ระบบเติมเงินนะครับ แต่จากการทดลองแล้ว ซิมเก่าบางซิมของ Truemove ก็สามารถสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับสำหรับซิมเก่าให้ทดลองกดรหัสสมัครดูก่อน ถ้ากดรหัสสมัครแล้ว ได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความประมาณว่า ไม่สามารถสมัครแพ็กเกจได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ ค่อยเติมเงิน แล้วกดรหัสสมัครใหม่นะครับสำหรับซิมเก่า ฝากติดตามช่อง Hug-net ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือโปรโมชั่นอื่นๆ จะนำมาอัปเดตให้ทราบกันครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ